สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ วันนี้รถของพ่อเสกกับบอบอนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลอาจสามารถนะคะ วันนี้มาแห่งานอยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด จะเลี้ยวเข้าไปนะคะ จะเลี้ยวเข้าไปจอดข้างในแต่ว่า ติดลมก่อนนะคะ
เอาลงมา
ติดลม ก็จะให้พ่อเสกกับบอบอลงก่อนนะคะ เดี๋ยว รถก็น่าจะเป็นพ่อเสกนะคะ พ่อเสกดันขึ้น ต้องรอดูนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะ <laughs> ทองคำกับพี่ขวัญมาถึงก่อนนะคะ <laughs> คุณปู่ไม่ชอบมาแบบธรรมดา รถล้อหลังนี่ ติดลมลงไปลึกเลยนะคะล้อหลัง รถวัยรุ่น เดี๋ยว ให้พ่อเสกกับบอบอลงก่อนนะคะ ล้อหลังนี้ ลงไปลึกเลยค่ะล้อหลัง ทองคำกับ พี่ขวัญนะคะมาถึงก่อน ตรงนี้ดินน่าจะหล่มมากเลยนะคะตรงนี้เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะแต่ว่าติดลม หรือว่าน่าจะเป็น ตรงที่น้ำไหลผ่าน บอบอลงแล้วค่ะบอบอ โอ้ยกล้อ ยกล้อลงนะคะยกล้อลง งานแรกของบอบอนะคะออกพรรษา เพราะว่าควานสึกแล้วนะคะ โอ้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 ชนต้นไม้งายาวมากค่ะพ่อเสก บันไดจะสนิทฝั่งนึงนะคะเพราะว่าฝั่งนี้ จะติดลม จะเอียงรถจะเอียง ก็จะลงฝั่งที่ ขาท้ายลงถึงดินนะคะอีกข้างหนึ่งลงไม่ถึงดิน พ่อเสกลงแบบสบายเลยค่ะพ่อเสก ฮะ
ผูกเอาบอไว้ก่อน โอ้ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
โอ้ดูเสียงบอบอ
เสียงอ่อนเสียงอ่อน
เสียงอ้อน
เป็นบ่าวแล้วครับ ต้องลากขึ้นใช่ไหม มาแล้วก็
ต้องลากค่ะต้องลากเพราะว่าคุณปู่เตรียมเชือกแล้วนะคะ ให้พ่อเสกลากขึ้น รถติดลมก็ไม่มีปัญหานะคะรถพ่อเสก ดูล้อค่ะล้อ จมลงไปเลยนะคะ ท่อไอเสียนี่คือติดดินเลยค่ะท่อไอเสีย
โอ้ตัวสีฟ้าเลย
โอ้ลงมาอ้อนเลยค่ะบอบอ
ตอนนี้นะก็จะไปขับรถ
ผูกบอบอไว้นี่ก่อนนะคะเพราะว่า ควานต้องไปขับรถนะคะ
เห็นไหมครับน่ารักไหมโบโบ
ควานเลนก็ ดูแลนะคะดูทองคำอยู่ที่นู่นนะคะพี่ขวัญ พ่อเสก สุด มาดูพ่อเสกค่ะพ่อเสก โอ้สบายสบายเลยค่ะพ่อเสก ชิวๆค่ะ พ่อเสกออกแรงนิดเดียวค่ะพ่อเสก ยังไม่ได้ขยับเลยนะคะ ออกแรงนิดเดียวเองค่ะพ่อเสกขึ้นเลยนะคะ แบบนี้ก็สบายค่ะแม่ๆรถติดลมนี้พ่อเสก ช่วยได้สบายเลยนะคะ
เรารถเรามาจอดไว้นี่วะนี่รถ
โอ้ดูบอบอทำอะไรบอบอ เอา คึกคักแล้วค่ะบอบอคึกคัก โอ้โอ้โอ้ เจอลมอากาศดีๆนี่คึกคักเลย พี่ขวัญเป็นอะไรพี่ขวัญ ดูบอบอ เนอะดีใจค่ะบอบอดีใจ ดูอ่ะดูดีใจดีใจเอาโอ้ดูวิ่งเลยเอา ดีใจหรือว่ากลัวพ่อเสกไปนี่ฮะ
ใบบุญรักหมูแบนใช่เอาหมูลองไปใกล้ๆสิคุณจะนอนอีกไหมเอา นะไปยืนตรงนั้นใกล้ๆเฉยๆเอาทดสอบนะทดสอบ
เออ
โอ้ยไปดูนะโอ้ยแบตมันหมด
ทดสอบ โอ้ใบบุญกับ
โอ้ย
หมูเบรน หมูเบรนจะสั่งใบบุญนอนได้ไหม
ตรงนั้นแหละ ทำไงอ่อนไหม เอาฟัง
โอ้
ควานก็กลัวๆครับควานก็กลัวๆเหมือนกัน
ใบบุญนอนลงใบบุญนอนลง
มาลงแล้วฟังชัดๆนะวะ โอ้
โอ้ โห
ฟังอยู่
เนี่ยสุดยอดเลยเออ
ส่งเสียงด้วย
อะไรจะคัก
ลังเลลังเลแป๊บหนึ่ง
ตีตูดเลย
อุ้ยแต่
อุ้ย โอ้ยลมแรง
โอ้ย
ควบเป็นม้าเลยค่ะ
ทำยังไงนี่กล้องเจ้า
กล้
กล้องเตียง
องตีลังกาเลย ดูครับกล้องหมูถ่ายอยู่ตีลังกาเลยเอ้า ตั้งขึ้นดีๆ
มาตั้ง10
โอ้โห
นาทีแล้วต้องขอ ขอบคุณครับ
พ่อเสกก็ เดินกินหญ้าที่สนามต่อเลยนะคะพ่อเสก พี่ขวัญค่ะพี่ขวัญก็กินหญ้าแบบสบายสบายชิวๆค่ะ ส่วนทองคำน้อยนะคะ ก็ กินหญ้าเหมือนกันนะคะ ก็รอเวลาแห่นะคะ ตอนบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ